สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคม 2565 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทย7สีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรและก็ป๋าชุนเกียรติเพชรนะครับมวยเริ่มแข่งขันก็เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกเสี่ยเบสเชียงใหม่นะครับชอบไม้ใหญ่ให้ทักมานะครับไม่ต้องอายมวยไทย VIP นะครับ Thailand Number 1 นะครับต้องยกให้มวยพักยกเสี่ยเบสเชียงใหม่นะครับ ID Line ก็ BG 9955 นะครับ ID Line นะครับ BG 9955 นะครับทักมาได้เลยนะครับเสี่ยเบสเชียงใหม่การันตีคุณภาพยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับ ครับและก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไพนะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ9ชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดนะครับให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไพนะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้นะครับและก็อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายนะครับต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงนะครับต้อง 5G Bet 11 ตอบโจทย์ที่คุณต้องการนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูมวยคู่ที่1ในรายการศึกมวยไทย7สีประจำวันนี้กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสวนหลวงรถยกครับหรือสสุชาดาหรือทอนราวัฒน์นะครับ มวยสูงยาวเข่าดีนะครับวันนี้เจอทางด้านแสนกล้าหนุ่มบางกะดีนะครับนักชกจากเมืองโคราชนครราชสีมานะครับชกกันที่พิกัด111 ปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทั้งคู่ก็ชั่งได้111 ปอนด์เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านแสนกล้าหนุ่มบางกะดีนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแสนกล้าหนุ่มบางกะดีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรสวนหลวงรถยกนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงขวางหน้าดันแทงตีนหน้าดีครับวันนี้ผมมองว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับก็ถือว่า มวยไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่ครับ111 ปอนด์นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสวนหลวงรถยกกันบ้างนะครับ ก็ชนะคะแนนยูโรชวัชรพลเมื่อที่ 7 พฤษภาคม 2565 ที่ลุมพินี แล้วก็แพ้คะแนนแสนกล้าหนุ่มบางกะดี เมื่อที่ 19 มิถุนายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ชนะคะแนนฤทธิชัยสสมานกาเมนเมื่อ 17 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสวนหลวงรถยกนะครับ เป็นมวยล้างตานะครับไฟนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านแสนกล้าหนุ่มบางกะดีกันบ้างนะครับแพ้คะแนนกันทางด้านเพชรตะวันเพชรจินดาเมื่อที่ 8 พฤษภาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ชนะคะแนนเพชรสวนหลวงรถยกเมื่อ 19 มิถุนายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนโล่ทองพักยก PK 9 กรกฎาคม 2565 ที่จังหวัดขอนแก่นครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน มวยฝีมือครับจากหนุ่มบางกะดีครับแสนกล้าหนุ่มบางกะดีนะครับวันนี้หนุ่มบางกะดีส่งเข้าประกวดนะครับ น่าจะ เจอกันเป็นครั้งที่2นะครับ ครับสำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านแสนกล้าหนุ่มบางกะดีนะครับเคยชนะมาครับมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีไล่แขนเก่งเด้งตีแล้วก็ตีนหน้าดีครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นหนังม้วนเก่านะครับน่าจะย้ำแค้นอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่1ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านแสนกล้าหนุ่มบางกะดีนะครับจัดไปอย่าให้เสียครับเราไปดูคู่ที่2ในรายการกันต่อนะครับตามมาเลยนะครับ มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับยกมาแทนทั้งคู่เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรพนมสสละชีพหรือลูกเจ้าพ่อกุมภกันหรือออุดอุดรนะครับนักชกจากจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้เจอกับคู่ปรับเก่าเพชรเดินดงวอวันทวีหรือผู้กองบี้มวยไทยนะครับนักชกจากชัยภูมินะครับ ซ้อมที่เกียรติเพชรนะครับเพชรเดินดงนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด110 ปอนด์นะครับก็เมื่อเช้านี้เพชรพนมสสละชีพชั่งน้ำหนักได้110เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรเดินดงวอวันทวีนะครับชั่งน้ำหนักได้ 110.4 ลดไป 0.4 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรเดินดงวอวันทวีนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับก็ อาวุธหนักอาวุธแรงครับก็เคยแพ้เพชรพนมลูกเจ้าพ่อกุมกันหรือเพชรพนมสสละชีพมานะครับเมื่อ เดือนเมษาที่ผ่านมานะครับวันนี้มาเจอกันใหม่ ที่ช่อง7สีครับก็น่าติดตามนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านเพชรพนมส.สละชีพหรือลูกเจ้าพ่อกุมกันหรือออุดอุดรกันบ้างนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายครับหลักเหลี่ยมดีแล้วก็เคยชนะมาวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับใครจะเป็นหมูหรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรพนมส.สละชีพกันบ้างหรือลูกเจ้าพ่อกุมกันนะครับก็ชนะคะแนนเพชรเดินดงววันทวีเมื่อ 17 เมษายน 2565 ที่ช่อง7สีแล้วก็ชนะคะแนนพุทธน้ำดื่มหมี 77 เมื่อ 21 พฤษภาคม 2565 ที่ลพบุรีแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนสิงห์ดำยุทธสุราชเมื่อที่ 3 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของ เพชรพนมส.สละชีพนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเดินดงววันทวีกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนกับเพชรพนมลูกเจ้าพ่อกุมกันเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2565 ที่ช่อง7สีแล้วก็ชนะน็อกเป็กปตท.ทองทวีในยกที่ 3 เมื่อ 29 พฤษภาคม 2565 ที่ช่อง7สีแล้วก็ไฟล่าสุดไปแพ้คะแนนกันทางด้านสิงห์ดำยุทธสุราชเมื่อ 24 กรกฎาคม 2565 ที่ช่อง7สีครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรพนมส.สละชีพนะครับเคยชนะมาผมมองว่าวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งนะครับเพชรพนมนี่เป็นมวยซ้ายหลักเหลี่ยมดีฝีมือดีเก่าเก๋าเกมวันนี้ผมมองว่าย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่2ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรพนมส.สละชีพนะครับจัดไปอย่าให้เสียครับไปดูคู่ที่3ในรายการครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อเลยนะครับคู่ที่3วันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรนำโชคสจ.โต้งปาจีนหรือเพชรนำโชคออสตึกแดงหรือสจารุวรรณนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้มาเข้าเวรแทน 9 ล้านครับสจ.แดนระยองนะครับก็ถือว่าค่ายสจารุวรรณค่ายสจ.โต้งปาจีนนี้ถึงจะมาแทนแต่ว่าการฟิตซ้อมนี่เตรียมตัวมาตลอดแน่นอนนะครับวันนี้เจอทางด้านอาลีฟสเดชพันธ์หรือลิขิตบ้านไข่มุกนะครับอันดามันนักชกจากจังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็เป็นลูกครึ่งไทยมาเลนะครับซ้อมที่ค่ายสเดชพันธ์ของสารวัตรเชษฐ์นะครับสเดชพันธ์ก็ถือว่าเป็นค่ายมวยที่มาแรงนะครับของสารวัตรเชษฐ์ครับ สำหรับการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้นะครับทางด้านเพชรนำโชคสจ.โต้งปาจีนชั่งน้ำหนักได้ 116.4 ลดไป 0.4 ส่วนอาลีฟสเดชพันธ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 116 เท่าพิกัดพอดีครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านอาลีฟสเดชพันธ์นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง เตะขวาต่อยขวาขวางหน้ามีเข่ายัดไส้อาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านอาลีฟ ส.เดชพันธ์วันนี้ได้ลอยได้ยาวกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านเพชรนำโชคสจ.โต้งปาจีนหรือออสตึกแดงหรือสจารุวรรณกันบ้างนะครับเป็นมวยซ้ายเปิดเกมเตะขาเจาะยางแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรนำโชคออสตึกแดงหรือสจ.โต้งปาจีนนะครับฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนำโชคสจ.โต้งปาจีนก็ไปเสมอกับมงคลชัยแฟร์เทคเมื่อที่4มิถุนายน2565ที่ลุมพินีแล้วก็ชนะน็อกกฤษณชัยรองสมัครอบจ.อุดรในยกที่3วันที่2กรกฎาคม2565ที่ลพบุรีไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนมงคลชัยแฟร์เทคเมื่อที่4กรกฎาคม2565ที่ราชดำเนินครับ เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มหลังของทางด้านอาลีฟ ส.เดชพันธ์กันบ้างนะครับหรือลิขิตบ้านไข่มุกอันดามันนะครับก็เสมอกับสุดหล่อออสตึกแดงเมื่อนี้21พฤศจิกายน2564ที่บุรีรัมย์แล้วก็แพ้คะแนนทางด้านราชเดช TN มวยไทยยิมเมื่อที่16มกราคม2565ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับก็แพ้คะแนนกันทางด้านเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรเมื่อที่21มีนาคม2565ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่ที่3ในวันนี้นะครับผมมองว่าทางด้าน เพชรนำโชคสจ.โต้งปาจีนนะครับ เสียเปรียบรูปร่างนะครับวันนี้อาจจะลำบากนะครับผมออกไปที่ทางด้านอาลีฟ ส.เดชพันธ์นะครับ น่าจะขึ้นมาได้เสียถึงเงินแน่นอนนะครับมวยคู่นี้ผมชอบไปที่ทางด้านอาลีฟ ส.เดชพันธ์นะครับเป็นมวยขวาฝีมือดีฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยเตะขาเจาะยางเหมือนกันนะครับแล้วก็เตะขวาต่อยขวาแล้วก็ขวางหน้าดันแทงมีเข่ายัดไส้วันนี้ได้เปรียบรูปร่างสูงใหญ่ยาวนะครับผมมองว่าน่าจะเข้าวินได้สำเร็จนะครับคู่ที่3ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้าน อาลีฟ ส.เดชพันธ์นะครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้กันต่อนะครับเป็น rematch fight อีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากทางด้านแป๋งนกเขากม.11นี่เคยชนะมาครับวันนี้ rematch ฟอร์มกันใหม่อีกครั้งนะครับเจอกับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรหรือไดมอนด์98หรือเซงซิอิวยิมหรือสอสง่าการช่างนะครับ ก็ตัวเดียวกันนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด132ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านแป๋งนกเขากม.11นะครับชั่งน้ำหนักได้132ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดตรังแต่ถ้าว่ามาทำการฟิตซ้อมที่ค่ายลูกมะขามหวานที่กาญจนาภิเษกซอย2นะครับก็ถือว่า ค่ายมาตรฐานอีกหนึ่งค่ายนะครับของมวยไทยค่ายลูกมะขามหวานของเสี่ยเบี้ยวลูกมะขามหวานนะครับวันนี้เจอคู่ปรับเก่านะครับ132 ปอนด์นะครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักของทางด้านเพชรดำเพชรเกียรติเพชรกันบ้างนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 132.6 ลดไป 0.6 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้นะครับสไตล์การชกของทางด้านเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับเป็นมวยฝีมือจัดจ้านนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงเข่าในยัดไส้ครับเข่าในนี่แข็งแรงมากยัดไส้นี่จนตูดโด่งเลยนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรดำส่วนสไตล์การชกของทางด้านแป๋งนกเขากม11นะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมครับดักเสียบดักแทงเก่าเขาเกมขวาคอเด้งตีครับรูปร่างได้เปรียบครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแป๋งนกเขากม11นะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านแป๋งนะครับก็ชนะคะแนนสกุลชัยเล็กปวรเดชเมื่อ24 เมษายน 2565 ที่ราชดำเนิน แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรดำเพชรเกียรติเพชรเมื่อ 26 มิถุนายน 2565 ที่ช่อง7สีครับนี่คือ 2 ฟอร์มหลังของทางด้านแป๋งนกเขากม11นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรดำเพชรเกียรติเพชรกันบ้างนะครับก็ไปชนะคะแนนก้องเกียรติทอพาน 49 เมื่อที่ 9 มกราคม 2565 ที่ช่อง7สีแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์เมื่อที่ 20 มีนาคม 2565 ที่ช่อง7สีไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านแป๋งนกเขากม11เมื่อที่ 26 มิถุนายน 2565 ที่ช่อง7สีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้ซึ่งเป็นคู่เอกนะครับผมออกไปที่ทางด้านแป๋งนกเขากม11นะครับสูงใหญ่ยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเก่าเก๋าเกมขวาควาเด้งตีมีหมัดมีศอกแรงครับว่องไวครับก็ถือว่าได้เปรียบทุกอย่างนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นย้ำชัยไปอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านแป๋งนกเขากม11นะครับให้ไป 5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียครับคู่เอกในรายการนะครับก็จัดไป 5 ดาวเลยครับแป๋งนกเขากม11นะครับขอท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับสวัสดีครับ